สวัสดีครับ Bunyat Khamprapa เสนอ ภาพเก่าเล่าเรื่อง ดารานักร้องใส่กางเกงขาบาน ชุดที่ 3 ระหว่างปีพุทธศักราช 2515 ถึง 2519 เชิญย้อนอดีตรับชมไปด้วยกันครับ ภาพที่ 1 เอ นายนาชีวนันท์นางเอกดาราสาวสวยดาวรุ่งดวงใหม่จากจังหวัดนครสวรรค์สังกัดละโวภาพยนตร์รูปนี้ขณะเธออายุ 18 ปีแต่งชุดแฟชั่นดาราเสื้อกับกางเกงราตรีขาบานออกแบบโดยไพฑูรย์โรจนารุจิแห่งโมเดลเลสชลบุรีสมชายจันทวังโสถ่ายภาพเมื่อปีพุทธศักราช 2515 ภาพที่ 2 5 ดาราใส่กางเกงขาบาน มานพ ไพโรจน์ อรัญญา สายัน และกฤษณะ ภาพเมื่อปีพุทธศักราช 2517 พวกเขาแสดงภาพยนตร์ด้วยกัน เรื่องพยัคฆ์ร้ายไทยถีบ เรียงจากซ้ายไปขวา ดังนี้ 1. ยะ มานพอัศวเทพ 2. ไพโรจน์ใจสิงห์ 3. เปียกอรัญญานามวงศ์ซึ่งเรื่องนี้เธอแสดงเป็นนางเอก พระเอกคือสมบัติเมธานี 4. ตุ๋ย สายันจันทรวิบูลย์และ 5. แดงกฤษณะอำนวยพร ดาวร้ายดังในอดีตหนังเข้าฉายเมื่อวันที่ 13 มิถุนายน พุทธศักราช 2518 ณ โรงภาพยนตร์ศาลาเฉลิมไทย ภาพที่ 3 5 ดาราใส่กางเกงขาบาน นาฏ สันติ โดม สุภชัย และอนันต์ เมื่อเดือนกันยายน พุทธศักราช 2518 เรียงจากซ้ายไปขวา ดังนี้ 1. สุภชัย ไม่ทราบนามสกุล 2. โอ สันติคราประโยน เกิดวันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2491 3. เล็ก นาฏภูวนัย เกิดวันที่ 2 มิถุนายน พุทธศักราช 2489 4. ดม โดม สิงห์โมลี เกิดวันที่ 7 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2475 และ 5. หน่อย อนันต์สัมมาทรัพย์ เกิดวันที่ 12 ธันวาคม พุทธศักราช 2487 รูปจากหนังสือดารารัฐ เดือนกันยายน พุทธศักราช 2518 ภาพที่ 4 สองดารา สันติ ศศิมา ใส่กางเกงขาบานเมื่อปีพุทธศักราช 2518 จากซ้ายไปขวา 1. โอ สันติคราประโยนเกิดวันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2491 ที่กรุงเทพมหานคร ผลงานภาพยนตร์ เช่น มนกากี เมื่อปีพุทธศักราช 2515 สันติเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ เมื่อปีพุทธศักราช 2525 2. ต้อย ศศิมาสิงห์สิริ เกิดวันที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2497 ที่จังหวัดปทุมธานี นางเอกภาพยนตร์เรื่องแรก เรื่องอีหนู คู่กับกรุงศรีวิไล เมื่อปีพุทธศักราช 2516 ภาพที่ 5 5 ดาราใส่กางเกงขาบาน ชัยยา สมบัติ นาฏ ดาม และเกชา เมื่อปีพุทธศักราช 2519 พวกเขาแสดงภาพยนตร์ด้วยกัน เรื่องคมเฉือนคม เมื่อปีพุทธศักราช 2519 เรียงจากซ้ายไปขวา 1. เกชาเปลี่ยนวิถี เกิดปีพุทธศักราช 2469 ที่อำเภอบ้านโป่ง ราชบุรี 2. เล็ก นาถภูวนัย เกิดปีพุทธศักราช 2489 ที่พระนคร หรือกรุงเทพมหานครในปัจจุบัน 3. แอด สมบัติเมธานี เกิดปีพุทธศักราช 2480 ที่จังหวัดอุบลราชธานี 4. เบิ้ม ดามดัสกร เกิดปีพุทธศักราช 2488 ที่อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา และ 5. อู๊ด ชัยยาสุริยัน เกิดปีพุทธศักราช 2477 ที่พระนคร หรือกรุงเทพมหานครในปัจจุบัน ขอบคุณที่ติดตามและรับชมโปรดติดตามตอนต่อไป สวัสดีครับ